1 2 3 4 5ตั้งตรง กับข้างอีกด้านหนึ่งค่ะสลับอึ๊บ1 2 3 4 5โอเค หลัง เหมือนกันนะคะประสานมือกันตัวตรงหมุนไปจากเอวนะคะหมุนเท่าที่ได้ค่ะ ถึงจุดที่ตึงของตัวเราเองนะคะ1 2 3 4 5กลับข้างค่ะอึ๊บช้าๆนะคะบางคนแครกเลยนะ1 2 3 4 5โอเค เอี้ยวตัวเหมือนกันนะคะหมุนลำตัวไปเกาะเก้าอี้ข้างหนึ่งอึ๊บ เกาะ1 2 3 4 5สลับข้างค่ะเกาะเก้าอี้อีกด้านหนึ่ง1 2 3 4 5โอเคอันนี้เหมือนในภาพเมื่อกี้เนาะลองพยุงหลังอีกทีอึ๊บ แผ่นหลังเท่าที่ได้นะคะ1 2 3 4 5กับที่เดิมนะคะ ทีนี้ยืดบ้างยืดกล้ามเนื้อหลังบ้างก้มลงเท่าที่ได้นะคะ แตะพื้นเท่าที่ได้นะคะบางคนก้มได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องฝืนนะคะ ค่อยๆลงค่ะก้มหลังตัวเองลง ได้ไหมคะหมุนข้างได้เนาะใครติดโต๊ะนะคะ ลงไหม1 2 3 4 5โอเคกลับคืนนั่งตรงนะคะ ยืดกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อน่องบ้างนะคะ เหยียดเท้าอ้าวแอนปลายเท้าลงค่ะถีบเท้าลง ให้ตึงนะคะเข่าตรงตึง1 2 3 4 5เสร็จแล้วยืดน่องนะคะกระดกข้อเท้าขึ้น ตรงข้ามกับเมื่อกี้กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ1 2 3 4 5สลับกันค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านในบ้างนะคะนั่งไขว่ห้างดู น้องนั่งไขว่ห้างนะคะกดน้องนั่งไขว่ห้างขาขวาน้องเอามือขวากดเข่าซ้ายลงยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน ลงเท่าที่ได้1 2 3 4 5กลับข้างดูค่ะสลับข้าง ไขว่ห้างแล้วก็แบะขาลงด้านซ้ายกดมือซ้ายกดเข่าซ้ายลงนะคะครั้ง1 2 3 4 5เหมือนเดิมไขว่ห้างไว้แล้วหมุนไปด้านตรงข้าม1 2 3 4 5สลับข้างค่ะไขว่ห้างสลับขาด้วยนะคะ หมุน1 2 3 4 5ท่าต่อไปค่ะต้นขานะคะบริเวณก้นด้วยเนาะนั่งหลังตรงดึงขางอเข้ามาถ้าในใส่กระโปรงไม่เป็นไรนะคะเท่าที่ได้นะคะ ดึงขึ้น1 2 3 4 5สลับข้างค่ะ1 2 3 4 5ลองยืนไหมคะจะได้ไม่อันนี้เนาะในท่ายืนบ้างนะคะ